สวัสดีครับแฟนหงแดงทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RedDevotee ที่นี่เด็กหงส์เช่นเคยครับ แมตช์คอมมูนิตี้ชิลด์ที่เพิ่งจบลง อาจจะถูกจดจำว่าเป็นวันที่คริสตัลพาเลสสร้างประวัติศาสตร์ แต่สำหรับแฟนลิเวอร์พูลสิ่งที่พูดถึงกันมากที่สุดคือฟอร์มของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นี่คือเกมที่ซาลาห์แทบไม่สามารถสร้างอิทธิพลได้เหมือนเดิม จากนักเตะที่เคยสร้างความแตกต่างในพื้นที่สุดท้ายกลายเป็นถูกประกบและปิดพื้นที่จนเงียบหาย สถิติชี้ชัด เขาผ่านบอลแม่นเพียง 65%ไม่ชนะการดวลเลยแม้แต่ครั้งเดียว และไม่มีแม้แต่โอกาสยิงตรงกรอบตลอดทั้งเกม และสิ่งที่สร้างความกังวลมากขึ้น คือการพลาดจุดโทษเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกันในช่วงเวลาไม่ถึงสัปดาห์ ครั้งนี้ไม่ใช่โดนเซฟ แต่ซัดข้ามคานไปเลย ซึ่งภาพแบบนี้แทบไม่เคยเกิดขึ้นกับซาร่า มันสะท้อนถึงความมั่นใจที่สั่นคลอนอย่างชัดเจน ถ้าเจาะลึกในมิติแท็กติกจะเห็นว่าพาเลสมีแผนรับมือซาร่าอย่างรัดกุม การประกบซ้อนทางฝั่งขวา แบ็กซ้าย และมิดฟิลด์ฝั่งนั้นปิดมุมในตลอดทำให้ซาร่าไม่สามารถตัดเข้าซ้ายเพื่อยิงได้ ต้องถูกบีบออกไปริมเส้นหรือต้องจ่ายคืน การตัดบอลก่อนถึงพื้นที่อันตราย บอลจากแบ็กขวาและมิดฟิลด์ไปถึงซาร่าค่อนข้างช้า พาเลสตั้งตัวทันทำให้ไม่มีช่องให้เล่นทะลุช่อง การเสียความมั่นใจในจังหวะตัดสิน เมื่อได้โอกาสยิงจุดโทษ ความเยือกเย็นและจังหวะเท้าของเขาไม่เหมือนเดิมทำให้พลาดอย่างไม่น่าเชื่อ ผลจากการยืนตำแหน่งในระบบของอาร์เน่สล็อต ซาร่าถูกขยับให้เล่นกว้างขึ้นเพื่อเปิดพื้นที่ใน half space ให้มิดฟิลด์เติม ส่งผลให้ต้องรับบอลไกลจากกรอบเขตโทษมากขึ้น และความอันตรายลดลง ปัจจัยเรื่องร่างกายและอายุ ในวัย 33 ปี ความเร็วและการเปลี่ยนทิศทางอาจไม่เฉียบคมเหมือนเดิม พอเจอทีมที่ปิดพื้นที่เร็ว การใช้สปีดหนีตัวประกบจึงทำได้ยากขึ้น ถ้ามองในภาพรวมนี่ไม่ใช่แค่ฟอร์มตกชั่วคราว แต่เป็นสัญญาณเตือนลิเวอร์พูลต้องหาวิธีปรับแท็กติกให้ซาร่ากลับมาอันตรายอีกครั้ง ขณะที่ซาร่าเองก็ต้องรีเซ็ตทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อดึงความมั่นใจกลับมา เกมนี้อาจเป็นเพียงแมตช์เปิดฤดูกาลแต่สำหรับซาร่ามันคือจุดเริ่มต้นของคำถามสำคัญว่าเขายังสามารถเป็น Egyptian King ที่แฟนลิเวอร์พูลและทั้งโลกเคยรู้จักได้หรือไม่ และนี่คือเรื่องราวหลังเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ไม่ใช่เพียงการพลาดถ้วยแชมป์แต่มันคือภาพสะท้อนถึงความท้าทายครั้งใหญ่ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในเส้นทางอาชีพ ฤดูกาลเพิ่งเริ่มต้นทุกอย่างยังมีเวลาให้แก้ไข แต่คำถามคือ เขาจะลุกขึ้นกลับมาได้อย่างสง่างาม หรือค่อยๆเลือนหายจากการเป็นกำลังหลักของลิเวอร์พูลคำตอบทั้งหมดเราจะได้เห็นกันในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้สำหรับวันนี้ RedDevotee ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า You never walk alone สวัสดีครับ